สวัสดีค่ะมือนี้สิภาพอใหญ่มากง่ายบ้านหลัางไม่อีกแล้วจ้ะอันอันนี้หลัางไม่จ้ะอันหลังก้อนนันนันสิง่ายคลองประเด็นคลองจากหลังนันมาใส่หลังนี้เอินหลังซะเนาะเพราะว่าอยังอยู่เป็นหามือจ้ะแต่เราเจอไปถึงอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละหามือเนาะแล้วก็กลับเนาะจ้ะโอเคจ้ะ Nice nice to see your health and safety is kicked in yeah, yeah. <laughs> let me just explain and you probably already have well e t me translate Mm -hmm. right first thing is, I'm getting old, can't see you not, I'm going have my glasses for them, okay, to try. <laughs> I'm not being a I all that, whatever. I've been evicted, I've been evicted, I've got move out, I've got give that one back. Mm -hmm. Now, I've got give that one back, mm -hmm. move out of that one, I'm moving that one. <laughs> Now, I know fact, hang gone I know fact, that the guy who drives this truck, uh -huh. driving trucks, like me, gleaming inside. I know he hasn't moved out. He hasn't took his poppy. Mm hmm Yeah. And no the reason why we're doing this is... Where are you going? I'm going show you why we're doing this, you're fine, you got your high-vis on. Go up there a bit. Uh-huh. Brand spanking new. Yeah. Not even dirty. Uh -huh. So everyone's gonna get one. Uh-huh. So everyone's moving. Mm uh -huh. so the one the one I had last week is now the oldest one here, eh? it's only uh -huh. just over two years old. Now that's got to go back. Uh -huh. So now I've got to go into that one till mine turns up. To this oh, one. Yeah. Walk around. That's how new it is. Look at the tires. Ooh, yeah. you look the car honey. Why on? Because all the gear oh, in there. Oh, it's everywhere around there, hon. Here you go, that's what they like when they brand you. Mm-hmm, here you I do mm -hmm. So there's supposed to be five, but there's only two. Now I'm gonna open this cap, hang on, I might get you one. I need not talk too much. You could explain a lot. Just go open and I talk. I'm gonna, I'm gonna be devastated. หลงหลงหลงลูกจ้ของละหลงเงียนหลงบานจ้ของละช่บ้างจ้าเพราะว่าเพราะว่ายูทอล์ยูโอเพนอัมทอลคบอกว่าอย่าอย่ายขั้นนี้ขั้นที่พญายายเขาอาทิตย้ายเขาเมื่อนี่จ้ามือนีคือวันอาทิตย์นะจ๊ะเนาะเพราะว่าวัน วันจันวันจันเพราะญ่เพื่อนเสียนันอันนั้นครับออกจากบ้านตั้งแต่ตีซีกว่าตีซีเนาะจ่ะเนาะแล้วทีนี่มาหอดนีก็สิประมาณตีซีกัวแล้วก็มาค้นเอาขนของต่อพ่วงไส้แล้วกอออกจากนี่ตีหาจะ้ทีนี่ก็เลยต้องมาค้นของมือนีเพราะว่าอย่างเพราะว่าเดี๋ยวตีซีเพื่อนมากแล้วเพื่อนเสดมาอนั่นขนอียงหลาแนวจ้ะเพราะว่า ของหลายหย่อนยังเคร่งมีผ้าห่มมีหมอนมีทุกอย่างจ้ะเพราะว่าอาหารแล้วกะ็นู่นนี่นั่นสารพัดเนาะเพราะว่ายังเพราะว่าเออเพิ่นอยู่ในหันกินนอนอยู่ในหัน,น,น,อน,อน,หนเลยจ้ะฮาลังเทียกไปไอ้จอดพักเนาะจอดพักก็ได้ลงไปหาอาบนา้ำเพือจากบ้านเท่าเราจะนอนมันจะมีแกริสแล้วกะ็ไปอาบน,น้ำอาบน้งแล้วกะ็กินอาหารข้างนอกได้แต่ว่าฮาลังมือกับไปจอดโดยที่แบบว่าอยู่ไกลจาก็มองขายของยังสินอ่ะจ้ะก็เด็กก็ได้ไดอ่า กินอยู่ในรถนะจา่ะนอนในรถนูนี่น,น่นสารพัดนนเนาะมื้อนี้คลิปนี้แปลว่าอ,าอีสานบ่ได้เว้าภาษากลางได้เลาะจ๊ะเนาะยังไ๋ก็ผู้ใดฟังบอออกก็ขอโทษลหลายได้จ้ะเด้อโอเคจาเ้าเดียวถามพญายม่าเลรวจังเสด็จเช็คม่งวาอา่าเจ้าผู้ที่ขับรถขั้นนี้อาที่กรอนข้าเจ้าได้ขนของขาเจ้าจออกไปไปเพราว่าพญายิเด็จขนของจากรถขั้นเกา่ามาใส่ขั้นนี้เพื่อเตรียมที่จะออก เ็งานมืออื่นจ้ะมืออ uh, ื eh. well, yeah, ่นก็คือตีสีเนาะพญายิออกจากบ้านนะจ๊ะเรามีไฟอาวุณแกอยู่เนาะโอเคจ้าเดี๋ยวอัปเดตนะคะเดี๋ยวพญาย่เปิดประตูก่อนเบิงกกอนว่าสิเป็นแบบไหนโอเคค่ะ Kom okay, op, open. Is, this is someone else's house and I'm now breaking in. Uh huh. And we don't normally do this, but unfortunately no, I've got no choice. Now please wash more. more. I've on, got a open. text message to tell me I'm in it tomorrow. All this dust in it. Everything. I don't even need to get in. All this cleaner stuff still in it. No, I don't need to go no further. All this cleaner stuff is still in it. โอ้สิไ hmm. ร so mm ้ยากาคักแบอื่นนะคิ่ที่ที่แรกนึกว่าสิได้เฮ็ดอด้มือนี่จ้ะืันนี้ก็เลยเฮ็ดบ่ไ้แล้วก็อุตส่าห์สิมามาซอยวันนี้ก็เลยเฮ็ดบ่ไ้เพราะว่าอย่างขจาบบ้ันขนออก อันพ mm ่อหายขั้นใดหน้าบานนี่มึงดูจ้ะจะว่าจะขั้นจ้ะมึงดูดูมึงดูจ้ะยื้ล็อกนะค่ะรุ่นนี้มีอยู่ไอ้แบบเราจะล็อกนะค่ะอันนี้อันนี้อันนี้รุ่น รุ่นนี่ย่งเงินอันอายุหลายก็รุ่นนี้ยังอายุหลายก็ขั้นดีนขั้นรุ่นนี้รวยเลยจะรเลยอ t a ะ k i n สองร้อยห้า y ิ o ปอนด์ e ซห้า e ันปอนด your bag is. <laughs> <laughs> it was back there. Yeah, they moved it because they got inked in it. What are you doing? I'm trying to see the registration on there. It not walk it yeah it is yeah นี่ก็เล็ดเมาเล่นซื้อๆว่าเสด็ขคนของแนว่าสั่นก็ะเบิดคนเสียไปเยากตอนตีซีไม่อยากให้เพื่นยากตอนตีซี่อจ้าเพราะว่าเด็กคนจะว่าไม่หยั่งแน่นอ่ะ

Do you? Gotta be careful, you gotta be careful. I won't video you thinking my duke. Uh, okay. So, get in, you alright. You get the nose bleed? Okay. Alright. Have is the handbrake on? I don't know. Honey, it's rolling forward, it's rolling forward. What? Stop it! Uh, it's full of rubbish, you can uh -huh. do video, showed to your bad. moved in. Honey, let's go. เิมื่อไรก็นิยังเบาดูกระดอกก็เดี๋ยวเบาดูแล้วเบาดูแล้วแปลก็เสียดไมาแปลงเสียนะจ๊ะเพราะเพราะบางที่แปลก็แปลงบ่เบิดเดอ้อยังไงขอขอโชวหลายจา้ะนี่ค่ะคือพ่อใหญ่เห็นบ่มีหมอนมีที่นอนรู้หมอนกระเป๋าแปลกระเสือน เจลล้างมือให้น้ำจา้านี่ขยันล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากเนาะกาดอย่าตกเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะก็คือกินนอนอยู่นี่เนาะมีมีผ้าม่านเลยจา้าเดี๋ยวแป๊บจะให้เ,เบิ่งนี่ผ้าม่านปิดเนี่ยมาเอสซีนนเนาะจ้ะเนาะแล้วก็คางคางรถคางประตูก็มีผ้าม่านปิดเอ่อยามนอนจังไฟจังบะซอง พาเบงพาเบงอาหารนำเหลืออันนี้กาแฟขนมจะขนมเยอะแยะเลยนี่ค่ะนี่เหลือเหลือเยอะมีหมองอันนี้แมนทิชชู่ค่ะแล้วก็กล้วยยังเหลือ,อแต่ว่าตู้เย็นยวน ตู้เย็ยนยืดรถขั้นนี้เลอะค่ะบันนี้พยย่ยใหญ่ก็เลยว่าฉันจะทําความสะอาดเขาเจ้าก็เลยว่าเธทออ่าตอนทําความสะอาดเดี่ยฉันจะเปลี่ยนรถขั้นใหม่เหตุเธอาะนะบนันนี้อันผู้ขาเจ้าครับอาทิตย์ก่อนหอดบ,บ้านคนของออกก็เลยเห็ดบ่ได้นี่พ่ยใหญ่เสด้ยากตอนตีซีเนี่ยจ้ะเพราะว่าอย่างแปวอย่างมาซอยเพื่อขนของ,ของหรอกขนของซุ่มอาหารซุ่มอย่างยี่นี่ไปมันบ่เราที่นี่ก็เได้ยยไปนขนเข่าใส่ตู้ขับเบิร์ตเห้เพิ่์นมันบ่รถใส่รถขันหนั่นเพราะว่าเซฟ ระยะที่เพิ่นสิคนเอง <S <S เฮ็ดเอง <S 1> <S 1> ตอนตีซี่เนี่ยจ้ะเพราะว่าตีซี่กับแบบว่าต้องเอาถอยรถไปใสเนีน่ยจ้ะเนหะ็นบอตอนถอยรถไปใส่สุ่นน่แเราก็เลยได้ขับออกเนาะจ้าเนาะตอนตีหาก็เลยสิอียเกีเฮ็ดมือนี่เพื่อจะให้มันเสร็จเรียบร้อยยังสิบอปะไรยุยงยากประมาณนี้จ้ะแต่ว่าก็เลยเฮ็ดบ่ไ้แต่ว่าเพื่อนไปโทรศัพท์อยู่ว่าคันเฮ็ดบ่ไ้ก็คือสิอยูขันนีก่อนพราว่าหยังเพราะว่า มันจะมหุ่งยากไหมจ้ะย่ามตีซีตื่นขึ้นนอผู้ใดอยากมาเห็นอีหอย่างมันวะจ้ะก็เลยแบบว่าเออไปตะนอนเลยจ้ะนุ่มๆนุ่มจ้ะนี่บอลนี่ว่าตะเคยเห็นนี่แหละมีแอร์เฮ้ยยอ้โห be careful no, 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 no. what happened the story is he's moving out today u uh h h yeah What time? We don't know because we went to a party last night. Right. Okay. So I'm got it. I've got to empty this because this is going back tomorrow. Right. Okay. So you're going to go put it in the car. Well, I'm going to put it in the car, and it looks like I'm moving in there at four o'clock in the morning. <gasps> okay. So. Well, we can't. Hang around. I'm not going to ring him because he says sometime today. Mm -hmm. I'm going to leave a note mm -hmm. and ask him to give me a bell. Uh -huh, yeah. And I'll see what time he rings me. And we can come and back. And we can come back. All right. Okay. So you may as well. put your camera uh huh. okay. put the camera on the camera stand okay right tell everyone yeah make me put in รถคันนี้ต้องเอาไปอันเขาสิบบ้างเอามืออื่นแป๋วเอาไปส่งเขามืออื่นจ้ะพ่อยายต้องขนของออกเพราะฉะนั้นแล้วแป๋วก็ต้องเอาขนของสุ่มอาหารการกินสุ่มหมอนมุงนี่ใส่ถุงแล้วไปใส่รถรถไว้เพื่อจะได้แบบว่าให้พ่อยายเห็ดได้ง่ายหรือบางที่เขาจะเอาจมาขนออกภายในมือนี่มือแป๋วก็จะได้กลับมาเห็ดให้พ่อยาย เราเพิ่งจังจะไม่ได้ยุ่งยากตอนสตีซีนะจ๊นะเนาะบอกบอเบอกเป็น่งยุ่งยากเนาะมันมันก็บไม่ได้ยุ่งยากอีกอย่าง,งประมาณนั้นนะจ๊ะแต่ว่าขันเพนิพ่น,พนออกมาตีซีมันตะเศร้าเกินเราที่นี่ก็แสดงมากคนของแล้วไนสิถท้อยรถกลับไปใส่รถพ่วงแบบนั้นนู่นนี่นั่นก็นเลยอยากให้เพื่อนแบบว่าสบายในนิดนึงจนนงจงะก,ก็เลยเยาก,ากเตรียมของแต่ว่าก,ก็พอเป็นอย่างโอเคจ้ะแปลว่าบอกภาษาอีสานเต็มเต็มจบเลยมือน,นี้นะบ่ไเด้เยวบอกภาษากลางเลย อ่าจะไหกะผู้ใดฟังบอรลูเรื่องกะขอโทษนละลายด้จ้ะเดอ้อมาแล้วค่ะฮอตช็อ okay, กโกแลตโอเคจ้าแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะบายวัส I'm looking at these new trucks okay, you're g o n a move t e h o e o r d I'm moving into my car now yeah. m invicted Yeah, hey, you, you, look like I'm a good lad, I am. How? How am I get out? Hey, turn round, come down backwards, the law Three points of contact, foot, two hands, foot, that's your three points. Sorry, get gimbal's going bad. Okay, <laughs> if you would go to the car and push the button on the car for me. Okay. Okay, no, yeah, you take video You can stay by the car, like, oh, mind your head. คุณของมาใส่รถก่อนจ้าเพื่อสีได้ให้ข้าเจ้ามาขนของออกแล้วก็จังสีได้คนเข่าผู้หายค่ะ Zij loopt niet, ja. Bed voor de klok in de morgen? Ja. Hij moet die wel เฮียบริกตอร์กับพูดายพูายจ๊ะมึงดูเอารถมาจอดไปแล้วที่นี่ค่ะเจ้าคนของเนาะประดีฟุ้นอันยุน้ำนีแล้วจ้ะมึงดูผู้หายหักหลายประเร็จไอ้ล่างประเร็จซ่วยเตียวจัดของใจเป็นไงห้ามองห้านี่เดี๋ยลง ไป <laughs> ของลหลายๆจ้ะของหลายคักว่าจะให้พ่ออยู่ว่าจะให้มี่อยู่ไอแนวกินฮันนี่ไว้แท็กซซลองดิสเว่ Why does it take so long? Yeah. Go by the hotel. Yeah. Other shops are available. uh mm -hmm. As you can see me, I it on the, the my mm house. -hmm. That was another job. It all I like though. That's it? No. It's two more. Two more? I've got two more เพราะว่าบางบางที่ไอ้รถรถบรรทุกมันจอดจอดบ่ได้ทุกที่นะจ๊ะเนาะเพราะมันก็สิมีกําโนดที่สิให้ได้จอดได้นะจ๊ะก็ก็กต้องแบบว่าเตรียมของพร้อมทุกอย่างได้อย่างได้กินได้อย่างได้กินก็มีสซิซีเรียลนะจ๊ะเราเออ่รถมันก็มีตู้เย็นเนาะก็ซื้อนมเขาไปเขาไว้ตู้เย็น,นเพื่อเพจะได้กินอาหารเช้าซีเรียลน้ำแล้วก็ขนมบิสกิตก็ว่าไปเนาะจ๊ะแล้วก็ไอ้ กับฟลอมกาแฟซ้าเอาวันกมนน็มีตีนลำหอนมีตีนลำหอนเราจะให้หเพลินได้ส่งกาแฟส่งอย่างกินนะจ้ะ <c oughs> คลิปวิดีโอ,อนี้อาจจะอาจจะไอโบลิงใน,ใน่แน่นอนนะจ้ะ <c oughs> หรือว่าน่าเบื่อนิดนึงเนาะแต่ว่าก็อยากเคล็ดนะจ้ะเพื่อจะได้แบบว่าห้เพลินห้ปูได้เบิ้งน้ำจ้ะปูก็อยากกึ้งอยากเบิง้งแต่วันแจ็กเก็ต can be on the top You just concentrate on what you're doing. Thank you do for love, Things you do for love. Uh huh. Go on. Don't talk too much. That's fun. That's, fun. That's fun. <laughs> Right, next video, I'm going to go and find my trailer. I may as well make uh, some use of being here. Uh huh. So we'll see you when I find my trailer. Uh, okay. See you in a minute. Yeah. Right. Bye.